มาทุกคนบ้านแมวไมโลดี้มาแล้ว มีแต่สีชมพูนะมาดูกันข้างในมีอะไร มีทุกคนตื่นเต้นมาก แกะไม่ออก นี่คือพี่จัดแล้วนะ แต่ไม่ได้รีวิว อุ้ยน่ารักมาก มีโบอะไรพวกนี้ด้วย ตัวน้องออกมาก่อนเลยนี่
สวัสดี
น้องน่ารักมาก
สวัสดีโคโค่ ฝากดูแลโคโค่หน่อยเดี๋ยวรีบกลับนะคะ
มาแต่งตัวให้น้องกันชุดคือเยอะมากนี่
คุณน้ามาช้าๆได้ไหมคะ
มาแต่งตัวกัน
จะดูแลเขาอย่างดีเลย
ไม่มีชุดสีชมพูหรอ
เด็กๆรักเขา ไม่ต้องห่วงฉันจะดูแลให้ค่ะ
ชุดนี้น่ารักมากทุกคน
อยากกินขนมปังไหม มีนาอย่ารีบยื่นมือที่ถืออาหารเข้ามาหาหมาสิลูก แต่โคโค่ไม่กัดเขาเป็นหมาดีๆค่ะ
นี่ น่ารัก
แม้แต่หมาดีๆก็วิ่งเข้าหาได้ถ้าลูกถืออาหารอยู่ มือลูกอาจโดนกัดเข้าได้
ติดนิดเดียว
แล้วหนูควรทำยังไงคะ อ๋อ
นี่ทุกคนน้องน่ารักไหม
ฮะ มิมีนา
ติดโบให้น้องกัน
ลูกควรใช้ชามทุกครั้งเวลาจะให้อาหารเขานะลูก
โบก็อันนี้นะทุกคน
เออแม่ครับผมว่าเราควรเอาโคโค่ไปไว้ในคอกอ๋อ
น่ารักไหมทุกคน
<laughs> โคโค่กำลังหลับอยู่งั้นเราค่อยกลับมาดูใหม่ดีกว่านะ
เตรียมกระเป๋าให้น้องกัน
ได้ค่ะ
เอ๊ะแต่มันไม่เข้ากับธีมชุด เดี๋ยวพี่ขอไปเปลี่ยนใหม่ก่อน
พวกเขาไปแล้ว
ออกไปดูกัน
ตัวเรียบร้อยดีไม่รอก่อนฉันได้ยินเสียงเร
ฮะ
มาดูกัน นี่พี่เลือกเป็นชุดนี้
เราจะไปดูห้องนั่งเล่นกัน
เฮ้ยนั่นนั่นนั่น
เออ
นั่นมันตัวอะไรอ่ะ
เออ เออดูเหมือนสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่บนโลกจะเป็นอันตรายต่อเด็กๆไหมนะ
น่ารักมาก
ทำไมไม่เข้าไปหาคำตอบล่ะ
ไม่รอก่อน เราควรระวังตัวและอย่าทำอะไรที่วู่วาม
นี่ทุกคนได้น้องประมาณนี้แหละ
ก่อนอื่น ไปตรวจดูเด็กๆกันก่อน
ต่อไปก็ใส่กระเป๋าให้น้อง
เฮ้ย
โอ้
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยเออ
เออ
โอ้โอ้
ให้อาหารน้องด้วย
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทำแบบนี้
นี่นี่นี่
พาน้องไปอาบน้ำกัน หน้าแปรงฟันเสร็จแล้วทุกคน น้องกลับมาน่ารักเหมือนเดิมแล้ว
เออ เออไม่
พาน้องเข้านอนกัน
โคโค่เป็นอะไรหรือเปล่า